มาอีกแล้วจ้าน้องๆ ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายค่ะ เยอะมาก เยอะมาก ที่ทำวันนี้เยอะมาก ทุกหวยทุกหุ้นเลย ลงไป ลงไปให้เพลินเลย อ่ะ ว่าจะเล่นกันหมดหรือเปล่าเนี่ยเอา เนาะ ถ้าได้อย่างรูดรูดวิ่งนี่ทุกทุกไอ้นี่เนาะ <laughs> ก็คงจะสะใจไม่เบานะคะน้องๆ จะปังไหมอ่ะพรุ่งนี้จะปังไหมของเรานะ อืมชุดรวมพี่ก็ทำให้แล้วนะ อันนี้ชุดแยกของเขานะ จะเล่นชุดแยกหรือชุดรวมแล้วแต่น้องๆค่ะ ถ้าไหลก็เล่นชุดรวมดีกว่าพี่ว่าเนาะ ถ้ามันไหลเนาะ ถ้าเลขไหลนะ แต่ยังไงพี่ถ้าถ้าทำมาอย่างนี้แล้วพี่ก็เล่นอย่างนี้นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปเล่นชุดรวมก็ได้ ชุดรวมให้น้อยเขาก็ได้นะ ถ้าพี่แยกให้ขนาดนี้แล้วนะ ถ้าวันไหนพี่ไม่ไหวจริงๆพี่จะให้เล่นชุดรวมเลย แต่พี่ก็ทำให้แล้วนะ ชุดรวม ชุดรวมฮานอยรวมมันเดียวกันนะ ถ้าจะ เล่นแบบแยกก็ได้เหมือนวันนี้เนาะ ถ้าเราหลุดแค่ ถ้าถ้าประมาณกี่อันเนี่ยนึงให้พี่นับเลยนะ ประมาณสิบห้านะ ถ้าสิบห้านะ ถ้าหลุดแค่ห้านะ อันนี้เราก็กำไรนะ แต่ไม่ใช่ว่า ได้แค่ไอ้นี่ละตัวนะ มันต้องมีเยอะกว่านั้นนะ สมมติว่าสิบห้า ได้สักสิบนะ ได้สักยี่สิบสิยี่สิบตัวสิเนาะ ถ้าสิบห้าได้ยี่สิบตัว เราไม่ได้สิบตัว เรากำไรนะ ทั้งหมดถ้าสิบห้าชุดนี้มันก็สามสิบตัวนะนะเลขนะ ถ้าเราไปเจาะด้วย ถ้าเข้าก็โอเคนะคะน้องๆค่ะนะ ถ้าได้รอบ ถ้าถ้าได้ทั้งเข้าทั้ง ทั้งวิ่งทั้งรูดและก็เจาะนี่กำไรล้วนๆ ยังไงก็กำไรค่ะ กำไร ถ้าเราได้ชุดชุดนี่นะ แต่ไม่รู้น้องๆจะเล่นยังไงนะ พี่ไม่รู้นะ วิ่งรูดอาจจะแพงหรือว่าถูก แต่เจาะพี่จะเล่นแพงกว่านะ เพราะเจาะมันถูกกว่าเนาะ ถ้าวิ่งรูดนี้มันมันมันถ้าห้าบาทเราก็ได้ไม่กี่บาท แต่ถ้าเราเจาะนี่ ไม่กี่ตัวนะ ถ้าเข้านะ สมมติว่าเข้านะ ถ้าไม่เข้าก็ผิดหวังแล้วค่ะ อ่ะ แล้วแต่ตามใจน้องๆนะคะ แต่พี่ก็เล่นอย่างนี้อยู่ดี เนี่ย เล่นรูดวิ่งแล้วก็มาเล่นไอ้นี่อยู่ดี เจาะ เจาะเอาตัวที่ชอบนะคะ พี่เป็นคนทำพี่ก็รู้ว่าอันไหนเด่นเนาะ พี่ก็เจาะไอ้ที่พี่ชอบ เอ๊ะ แต่ส่วนใหญ่ก็เล่นหมดแหละ แล้วก็เบิ้ลอะไรเงี้ย <laughs> เบิ้ลน่ะ ไม่ใช่ว่าบางครั้งพี่ก็ไม่รูดหมดทุกตัวนะ บางครั้งก็รูดหมดทุกตัว ก็กะกะเอานะ อันไหนที่เขาเบิ้ลมาแล้วน่ะ เราก็เบิ้ลต่อนะ หรือไม่เรียง นะ เราก็ลองเบิ้ล เอาชุดที่แบบว่า เออ เขาเบิ้ลมาแล้วเขาอาจจะเบิ้ลอีกอะไรประมาณนี้เนาะ นะ สักสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเกิดไอ้นี่เราก็เบิ้ลแต่ตัวเด่นก็ได้ อย่างเนี้ย อย่างศูนย์สองเราก็เล่นแค่ศูนย์ศูนย์สองสองแค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องไปเล่นหมดทุกตัวก็ได้หรอกค่ะน้องๆเปลืองเนาะ หรือไม่เราก็เล่นเนี่ยศูนย์สอง แล้วก็วิ่งรูด ศูนย์สอง แล้วก็เบิ้ลแค่เนี้ย นะ ไอ้เนี่ยพี่กะว่าสามตัวไงสามตัวด้วยนะนะคะอาดูให้ดีๆนะคะน้องๆค่ะ นะ มีวันนี้ทำห้างด้วย นะ เนี่ย แต่ที่บอกไปเมื่อเช้านี้พี่คำนวณคำนวณช่วงบ่ายเนาะคำนวณเอาช่วงบ่าย แตกสามตัวเลยค่ะน้องๆช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายแตกสามตัวเลยนะห้างนะ พี่คิดว่าพี่พี่พี่ไม่อยากจะเล่นแล้วห้างอะ่ะเพราะว่ามัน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 ไอ้นั่นมากมันเหมือน มันเหมือนกับไม่ยุติธรรมกับเราลุ้นแล้วมันมันมัน นี่เนาะ มันช้ามันอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปมากเลยห้างเนาะ ไม่เหมือนกับหุ้นอื่นทำให้เราไม่อยากเล่นเลยเนาะพี่ก็จิ้มไปเล่นๆน่ะก็พอดีแตกสามตัวอีกเนาะเอาตัวเด่นมาเล่นไงตัวเด่นมาจิ้ม ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะขอให้แตกสามตัวสัก ห้าหุ้นก็พอแล้วมั้งเนาะ คุ้มมากนะคะถ้าห้านะ เราเล่นบาทเดียวสองบาทก็ได้อย่างทุกอย่าง นะ นะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเอต่ำสุดห้าบาทเราก็เล่นห้าบาท เราก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะได้กำไรอยู่แล้วถ้าแตกสามตัวเนาะ พี่แตกประมาณสี่ห้าหุ้นเลยวันนี้หรือเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้นะพี่ก็จำไม่ได้ เพราะมันเยอะเหลือเกินถ้าจะไปนับดูแล้วไม่ได้หรอกไม่ไหว ถ้ามาตองมาเบิ้ลมาหามมาอะไรนี่โหถ้าตัวเด่นพี่แล้วไม่ต้องห่วงพี่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าตองนะ ถ้าตองนะพี่ไม่ต้องไปนี่หรอกรูดไปเลย เนาะแค่สิบตัวเอง ตัวละบาทก็แค่สิบบาท <laughs> ถ้าตัวละเยอะกว่านั้นก็เออถ้าถ้าตัวละสิบบาทก็ร้อยเดียวอะนะ นะคะน้องๆค่ะประมาณนี้ค่ะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะดูให้ชัดๆดูให้แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะน้องๆค่ะ นะกันลืมกันลืมหรือไม่ก็เข้ามาดูพี่บ่อยๆก็ได้ไม่ต้องแคปต้องเคิร์ฟหรอกลืมแล้วก็เข้ามาดูลืมก็เข้ามาดูโห สนุกเลยพี่เนาะ อืมประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะน้องๆค่ะเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ